บุรี บุรีแม่คะเดี๋ยวหนู อธิบายชุดขับสีให้ดูนะคะ
ครับ
เนี่ยเห็นเพลาตัวนี้ไหมครับ
หืม
ถ้าสมมติเราเร่งเครื่อง
ไหนอะท่อไหนลูก
เพลาเส้นเนี้ย
อ่ะเพลาเส้นนี้
มันคนละเส้นกันแม่พูดผิด เส้นนี้ ไอ้เนี้ย ใหญ่เนี้ยใช่ไหม พอเราเร่งเครื่องใช่ไหม
อือหือ
เพลานี้จะหมุนหมุน หมุนพออันนี้หมุนเสร็จ พ่อเคยอธิบายชุดเกียร์ตรงนี้ให้หนู ชุดเกียร์ที่พ่อบอกว่าสมมติเราหมุนตรงนี้ไอ้ตรงนี้จะหมุน
อือหือ
เราก็เลยจะ ในนี้มันจะมีแท่งแท่งเพลาอยู่พอเราหมุนอันนี้พอเราเร่งเครื่องและอันนี้หมุน มันก็จะมาขับล้อหลังใช่ไหม
อือหือ
ล้อหลัง ล้อหลังนะ
แล้วถ้า
เนี่ยคือเพลาของล้อหลังนะเพลาที่
เราไม่ใส่
อ่ะทีละคนทีละคน
ใส่ขับสี่ เราไม่ใส่ขับสี่ใช่ไหมเราไม่ใส่ขับสี่ใช่ไหมครับแม่มันจะหมุนตัวนี้อย่างเดียวแต่ถ้าเราใส่
อ่ะน้องลีเอาไม้ไหมนะ ตัวนี้คือตัวไหนอะไม่เห็นจิ้ม
ตัวตัวนี้อะครับ
อ๋อ
แล้วถ้าเรา ใส่ขับสี่มันจะหมุนสองใบแต่ถ้าใส่กับสองจะหมุนได้แค่อันหลังแล้วมันก็จะไปหมุนอันอันหน้าแล้วอันหน้ามันจะมีเพลาอยู่มันก็ไปหมุนเหมือนที่บีพีบอกมันก็ทำให้ขับสี่
ใช่ครับสี่
อืม
แม่ครับนี่ครับนี่คือชุดเครื่องยนต์แม่เห็นไหมครับแม่ครับแม่เห็นนี่ไหมครับมันยกสูงได้อีกนะแน่นี่คือเสายก
โอ้ อืม
อันนี้คือเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
อือหือ
ตรงนี้เครื่องยนต์จะหมุน
อือหือ
และ และทำให้และและและตรงนี้หนูอธิบายไป
แม่แม่ถ่าย
อืม
ว่า
รูปหนูด้วย
ตรงนี้มันเป็นชุดเกียร์
อือหือ
ที่มันจะมา
นะครับ
ชุดเกียร์ที่มันสมมุติเรา
ค่ะรอแป๊บหนึ่งค่ะ
แม่ถ่ายรูปหนูด้วย
หมุนทางซ้าย
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
หรือมุติมันมามาตรงมา มาทางซ้ายแต่มันจะไปหมุนทางขวาชุดเกียร์มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ยังไงอะ
สมมุตินี่แหละอย่างเงี้ยเรามา
พี่พีมานั่งข้างหน้าเนี่ยมองไม่เห็นหน้าเลยอ่ะพูดใหม่
เรามา ทาง นี้
อือหือ
แต่มันจะแต่แต่มันมีชุดเกียร์อยู่มันจะมาหมุนตรงนี้
อืม
มันมีชุดเกียร์ที่ทำให้ขับเคลื่อนได้ครับเพราะเคยอธิบายหนูหนูคำเครื่องตัดหญ้า
อืม อืมเข้าใจด้วยเหรอ
ตอนนั้นน่ะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้แล้วเรางอท่อเอา
อืม อืม
แต่จะพ่ออธิบายชุดเกียร์
อ๋อตอนแรกพ่อจะใส่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
แบบนี้
แต่ว่าเรางอท่อได้เราก็ไม่ต้องใส่
แต่ ตอนนี้เราอธิบายซื้อขับสองหลังแล้วก็แบบมันก็จะเป็นแค่ขับสองหลังอย่างนี้
อืม
แต่เราจะไปอธิบายคันที่ขับหน้าด้วยขับหลังและขับหน้า
อืมอืม
จะไปอธิบาย
ไปบุรีไป
นะหนึ่งค่ะ
เธอไปเธอไป
แม่ นี่พอเราปลดฟรีล็อกนี้ใช่ไหม
อืม
ปลด free lock นี้เสร็จเราก็ต้อง
เอาชนกันแล้ว
ปลด free lock นี้เสร็จอะ
อย่าต่อยกันนะ เอาเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วเธอไปแล้วมุดมุดมุด
ปลด free lock เสร็จ มันจะมีแท่งอะ แท่งที่มัน ตอนแรกที่เราไม่ได้ปลด free lock แท่งมันจะออกห่างอย่างนี้แล้วมันจะหมุนไม่ได้ใช่ไหม
อ่าฮะ
พอเราใส่ free lock ไปแท่งมันจะประกบเข้ากันอย่างนี้แล้วมันจะหมุนด้วยกันได้
หนูเคยเห็นเหรอลูก
พ่ออธิบายหนูมาครับ
แล้วหนูเข้าใจเหรอ
เข้าใจมันจะหมุนด้วยกันได้แล้วพอเราใส่ขับสี่
เข้าใจ แม่เป็นคนที่เข้าใจยาก
ตอนแรก ตอนแรกที่หนูบอกว่าขับหลังใช่ไหมเราเราไม่ได้ปลด free lock ใช่ไหม
อืม
เราเหยียบคันเร่งปกติมันก็ขับหลังหลังที่หนูอธิบายเมื่อกี้
อืม
แล้วพอเราปลด free lock ด้วยก็จะขับเพลานี้
อืม
ขับเพลานี้ เพลานี้ก็คือเพลาของขับหน้าเห็นไหม
เปาของขับหน้า อือ
ขับหน้า พอเพลานี้หมุนตรงนี้ก็จะมีชุดเกียร์ที่จะมาหมุนตรงนี้
อื
ชุดเกียร์แบบข้างหลังนั้นนะ
ม
ตรงเดียวกัน
อืม
เพราะ และซึ่งเราปลด free lock สองเพลานี้มันจะหมุนด้วยกันพอหมุนเสร็จรถเราก็จะขับสี่ครับ
อืม
ขับสี่อย่างรวดเร็วเลย
อืม